น้องนะคะ Seaweed Body Mask ผลิตภัณฑ์พอกผิวกาย สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สาม สอง สาม สาม แปด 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 ยาสีฟัน Sparkle Extra White เอส เอ พี ช่วยทำให้ฟันขาวเร็วทันใจภายใน เจ็ด วัน มีจำหน่ายที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอบไทยแลนด์ ดอท คอม
All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again.
ฉันต้องสวย ฉันต้องเด้ง เพราะว่าฉันเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง ก็ถูกแล้ว สวยฉันต้องเด้งนะใช้ซีวีด มาทิ้งไว้แค่ยี่สิบนาทีเองอะ มันเลิศมันเร็ว เฮ้ย เฮ้ย วันนี้เป็นผู้ชายนี่หว่า จะทำอะไรอะ
อืมสแกนนม <laughs> หล่อเล่น รีดผ้าอยู่ นี่ไงรีดผ้า
เหรอ
หุยง่ายอ่ะ
เฮ้ยมันเรียบอ่ะ
อัจฉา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 
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องมีแบบว่ามาตั้งขาตั้งแล้วก็รีดอย่างนี้แล้วเหรอ
ไม่ต้องขาก็อย่างเงี้ย
เหรอ อ๋อเอองั้นเดี๋ยวลองตั้งขาตั้งแล้วก็ลองรีดดิ
ตั้ง มันยากไหมล่ะ ไม่เอาไม่เอารีดผ้าอยู่นี่ไงเจ๊มันรีดง่ายมากเลย
เออเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาตัวใหม่มารีด
โดยที่ไม่ต้องตั้งขาตั้งไม่ไม่ไม่ต้องเอาที่ละเอาเสื้อที่เจ๊ใส่นะมานี่มารีดซิลิโคนเรียบเลยนะ ไอ้ ร้องเป็นตุ๊ดเลย
เฮ้ยเป็นผู้ชายด้วยมาทำงานอะไรเนี่ยนี่เป็นงานของผู้หญิง
ฮะ งานตุ๊ดเหรอ
เอองานตุ๊ดไม่ทำเว้ยทิ้งไป
ทำไม่ได้เหรอแต่มันง่ายมากเลยนะผู้ชายก็ใช้ได้
ทิ้งไป มาไม่ต้องทำแล้วงานบ้านงานผู้หญิง
อ้าวแล้วแล้วไม่ทำใครจะทำอะ
หาเมีย
เจ๊ไม่ค่อยได้ยิน ไม่ค่อยได้ยินเลย
วันนี้ไหไม่ค่อยอยู่หูไม่ค่อยใหญ่
แน่แน่น่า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 คิดว่ามีอะไรอย่างอื่นก็เลย
ไม่มีอะไร
เฮ้หนุ่มๆได้ข่าวว่าทำงานบ้านนี่เหนื่อยไหมคะ
ไอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ดอกเซเว่นอัพอ่ะ
สไปร์ค่ะสไปร์ค่ะสไปร์ค่ะใจเย็น
ชื่อเก้า
อ๋อเหรอ
เก้าหน้า
เก้าหน้าอ๋อ อ่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ
ค่ะ
เอ๊
ดีค่ะดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอ้วนสุดไปอยู่ข้างหลัง
ใครอ้วนวะ
ไปอยู่ข้างหลังหูใหญ่ด้วยไปไปไป
ไม่ได้อ้วนแค่ไม่ได้อึ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สกินแคร์น้องนะคะ Natural เครื่องรีดถนอมผ้าไอน้ำ at home รีดเร็วรีดง่ายถนอมผ้า Sparkle White ฟันขาวลมหายใจหอมสดชื่น
ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ที่มาร่วมรายการทักทายเพื่อนๆชาวรูมเมทนิดนึงค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะยินดีมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเก้าสุภัสราธนชาติค่ะ งงงงไม่รู้จักใคร
เออ
เพิ่งจะจบจากฮอร์โมนกันไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ตอนนี้ก็กำลังจะเล่นเรื่องใหม่เป็นเรื่องรูมเมท
อ่
เออ
เออ
รูมเมทเสร็จทุกลาย
า
มีสามีสองคนโปโตกะอสุเอออสุนามสกุลจิจังไรแขกรับเชิญเรากิตติมศักดิ์นะกว่าจะหาคิว
เออนามสกุลนี่
โอ้ยไม่ไม่เลยค่ะ
ได้ รู้สึกว่าวันนี้ไปเรียนหนังสือมาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรียนหนังสือเสร็จแล้วก็มางานนี้ต่อแล้วก็เดี๋ยวมีอีกงานหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีอีกงานหนึ่ง
มานี่ต่อ ซ้อมฮอร์โมนเดย์ต่อค่ะ
อ๋อ
ใช่ ฮอร์โมนเดย์จะเป็นเหมือนจัดที่ลานพาร์คพารากอนค่ะ ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเออจัดเป็นคอนเสิร์ต
แปลว่าร้องเพลงได้
ทุกคนต้องทำได้ทุกอย่างค่ะจริง
อ่าหนึ่งสองสามช้างช้างช้างแข่งช้าง
จะเคยรู้กันหรือเปล่าพอแล้ว
โอเคถามถามข้อมูลส่วนตัวเขาไหมแถมาเยอะแล้วห้านาทีไม่รู้เลยรู้แค่ว่าชื่อก้าว
เออนั่นน่ะดิ ถูกจริง ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนคะ
ๆตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยค่ะ เกษตรศาสตร์ค่ะ
ปีอะไรล่ะคะ
ปีหนึ่งค่ะ ปีหนึ่ง
เฮ้ยรุ่นน้องเว้ย
เคยคิดไหมว่าทำไมอยู่ดีผู้กำกับก็ให้เรากลายเป็นสไปรท์ในเรื่องฮอร์โมน
ไม่ค่ะ เพราะว่าตอนเข้าไป cast นี่ก็บอกพี่ทีม cast ค่ะว่าแบบหนูกลับดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
คนมา cast เยอะมากแล้วก็ไม่มีใครแบบว่าได้บทนี้เราก็รู้สึกว่าแบบแล้วมาทำไม คือแบบหนูมาหนูนึกว่าแบบเป็นบทบทหนึ่งที่เขาบอกเขาให้มา
อ่า
cast อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือรู้แล้วแหละว่าแบบเขาเหมือนหาไอ้ตัวละครตัวเนี้ยมานานแล้ว แล้วพอพอมาเห็นคือก่อนที่จะทำ cast ใช่ไหมคะต้องอ่านบทก่อนถูกไหมพี่ อ่านบทปุ๊บอ่านบทเฮ้ย อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงแบบ cast ไม่ได้ เราก็คงไม่ได้เหมือนกันเพราะเราก็รู้สึกว่าแบบ
เออก็รู้สึกเสียเวลา
เราเล่นไม่ได้อยู่แล้วอะ
แล้วจริงๆแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คือเราก็ทำงานในวงการบันเทิงอยู่แล้ว
ค่ะใช่ ก็เล่นเอ่อหลวงตามหาชนก่อน
อ๋
หลวงตามเนาะหลวงตา
ค่ะ ใช่
อ
มหาชน
เคยดูเปล่า
ไม่รู้จัก
เคยดูเคยดูอยู่ตอนหนึ่งตอนนั้นตื่น
เคยดูพี่พจน์อานนท์เล่นเป็นพระ
ตื่นเช้า
ฮะตอนนี้นอกจากซีรีส์ที่จบไปเนี่ยมีละครเรื่องใหม่หรือมีอะไรเรื่องใหม่ๆหรือยัง
ตอนนี้ก็คงจะมีฮอร์โมนภาคสองอะค่ะ แต่ว่า
ถ่ายแล้วเหรอคะ
ยังค่ะปีหน้าค่ะ
หูจะดูอ่ะจะดู
อยากเล่นเป็นแม่ อยากเล่นเป็นแม่แม่แบบแม่ใจแตกอะไรอย่างเงี้ยเออ
นั่นแม่
เล่นเป็นลูกได้ปะลูกของแม่ใจแตก
หรอ อุ๊ยเราเป็นแม่ลูกกันเหรอ อ่ะทีนี้มันมีวลีเด็ดอย่างหนึ่งตอนนี้ดังมาก
อยากกินสไปต้องใส่ถุงคิดยังไงอะคำนี้คะชอบปะจ๊ะมีถุงพลาสติกอะโอเคปะ
ค่ะ อื ม โอ๊ย
กอบแก็บกอบแก็บกอบแก็บ
ก็คงจะเป็นอะไรที่แบบว่าชินไปแล้วมั้งคะพี่คงรู้สึกเฉยๆแล้วอะคำพูด
เออ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเราเราดีใจนะ
ติดปากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมีวลีเด็ดกับเรา
คือเราเหมือนเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของเราว่าเราเป็นคนที่มีเสน่ห์อยากกินแยะต้องใส่ถุงแม่บอกเออไม่ต้องใส่ก็ได้
กรอกใส่มือมาเลยเดี๋ยวหยุดคุยก่อนที่จะคุยเรื่องอื่นให้หนูนั่งด้วยถึงหูจะใหญ่ตูดหนูไม่ใหญ่เท่าหูหรอก
เออ โอเคนะ
โอเค
มีแฟนหรือยัง
เออ
โอ๊ย
เอ้ย in love อยู่แน่เลยหน้าอย่างเงี้ย
พี่ยายจะจีบหนูเหรอ
โอ้ยอย่าไปเอาเจ้เลย
ไม่
เดี๋ยวเจ๊
อย่าไปเอาเจ้
เขาเรียกว่าอาสุอาสุ
อะไร
อาสุ
อาสุ
เออนี่นี่
เออ
อ๋อ
โปตกโปตก
โปโต โปกน่ารัก
โอ้
ก็มีคุยคุยอยู่ค่ะแต่ว่าคงยังไม่ได้เรียก
นี่คำ
ขั้นนั้น
เขาเรียกว่าคำตอบดารา
เอออ่ะ
แล้วก็อยากให้
ใช่คำตอบดารา
มีแฟนยังคะเออ
โฟกัสเรื่องเรียน
โฟกัสเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้อยากโฟกัสเรื่องเรียน มีแฟนยังคะ
ชัด ไม่มี มีแต่
คุยคุยอยู่ไม่กลัว
เออคุยคุยอยู่
มีแต่ขาลุก
ในเรื่องเออเป็นแฟนกับไผ่
ค่ะ
เออสเปคเป็นแบบนั้นเลยโอ๊ยไม่ใช่ของแกเว้ยแกเป็นผู้ชาย
เฮ้ยอย่าง จะเงิบเลยนะ
เอ้ยแล้วตัวจริงชอบผู้ชายแบบนี้ไหม
ถ้าย้อนไปแบบว่าสมัยแบบมัธยมมต้นอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะชอบแบบนี้ ก็ไม่รู้นี่หาใครไม่ได้ละมั้งหาในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่คนหัวเกรียนไงพี่
โอ้โห
เออเออใช
แล้วแบบเกรียน่แล้วแบบหล่อด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
แบดบอยดีอะไรอย่างเงี้ยเท่อะไรอย่างเงี้ยคงจะชอบแบบนั้น
เออ เออ แต่ตอนนี้ชอบแบบไหนแล้ว
ตอนนี้อ่ะก็คงจะแบบไม่ได้ขาวขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คงจะแบบผิวเข้มๆเป็นแมนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เขาขาวมากเลยเหรอ
ข่าวมาก
เขาขาวขาวมากจริงๆพี่แย้ นะ
หยุด
น่ะ
พี่หมอจะฉีดกูตาใส่
เดี๋ยวก่อนแล้วผู้ชายคนนั้นต้องอายุมากกว่าไหม
ต้องอายุมากกว่าต้องมีความคิดที่โตกว่าอะไรอย่างเงี้ย
สิบปี
ยี่สิบปีดิไม่แก่ไว้
แก่ไปปะ
ไม่รู้จริงๆมันก็ไม่ค่อยแบบ
พี่หมอฉันสิบห้า เอาไปนว่าในฮอร์โมนเนี่ยหนุ่มๆเนี่ยจะเลือกใคร
แบบต้า
นั่นแหละ
ต้าที่ชอบเต้ยอ่ะ
เออเล่นกีตาร์
งง
ดูฮอร์โมนตอน อี พี ไหน พูดดู อี พีไหน
ดูเออดูตอนไหน
ดู
ดูอี
เนี่ย
ที่ตอนแรกเขาเขาจีบเอ่อจีบปันปันปะ
พีไหน
อ่า
เออ
ใช่ใช่เข้มเข้มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผิวเข้มผิว
นั่นเขาเข้มเหรอคะ
ผิวเข้ม
อ๋อผิวเข้ม
ผิวเข้มหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ชอบชอบผู้ชายชอบของดำจำจำภาพเราผ่านอยู่
เดินมาเป็นแอฟริกานี่สั่น หูสั่นมาเจ้า
จะจะบ้าเหรอเขาไม่ได้ชอบขนาดนั้นชอบคนไทยใช่ไหมคะ
อ๋อ
มาคนไทยคนไทยจ้ะ
สรุปว่าไม่ไม่ได้มองคนที่หน้าตาละถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าวันหนึ่งก้าวต้องไปว่าไปจีบผู้ชายเงี้ยใช้เทคนิคไหนดี
ใช่ค่ะ ค่ะ ตีเนียนตีเนียนเนียน
ตีเนียนถ้าอันนี้ไม่เนียนไม่ตีอันนี้เนียนตี
โหด พอดีนะ
โหตีหยุดหยุดเล่นมุกนี้
หนูยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
บอกไปเลยว่าโต พอใจ ได้จูบไผ่รู้สึกยังไงบ้าง
อ้าว
โอ๊ย
รู้สึกว่าไม้บาดปาก
ไม้บาดปาก
ต้นไม้
มันไม่มีอะไรเลยมันรู้สึกว่าแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราพอแบบเจอหน้าฉ่ำก็รู้สึกแบบเกรงตังหงิดตังหงิดอะพี่ว่าแบบเพื่อนจะมานั่งทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบ
ไปหิด
เออประมาณนั้นแหละพี่
ปากเขานมปะ ปากนมปะ
เหม็นอ่ะ
โอ้โหปากไผ่เหม็นแต่อย่าชอบนะ
ชอบ ชอบมาตั้งแต่เออชอบมาตั้งแต่ฮอร์โมนตั้งแต่ อี พี แรกพอตอบเลย
ก่อนที่จะดังขนาดนี้ค่ะวันว่างของก้าวทำอะไรบ้าง
ก็
เฮ้ยปวดหู
โอ๊ย
มันดึงหูออก อย่าเอาหูหนี
ทำไมพี่แอร์ผวนเก่งจัง
ยังไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะว่ามาต่อเร็ววันวันว่าวของก้าวเอ้ยวันว่างของก้าว
วันว่าง วันว่างของเก้า
วันว่าเอ้ยเออวันว่าวเอ้ยวันว่างของก้าวทำอะไรบ้าง
วันว่างของเก้า มันก็จะเป็นช่วงแบบอ่านหนังสือติวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยอ่านโอเน็ตอ่าน
อ้าว
แกดแพดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยว่าง
แพดแกดแพดสมัยนี้ไม่ใช่อะ
มันไม่ใช่
สมัยเจ๊แบบยังเอ็นฐานอยู่เลยอะ
เอ็นทาน
เออเก่งอ่ะได้เรียนธรรมศาสตร์อ่ะ
เอ็นทาน
ไม่กาเสต
ไม่เกษตรศาสตร์เจ๊สองรอบแล้วเนี่ยขอโทษแทนเจด้วย
ก็ ก็บอกแล้วว่าเข้ารีหูทะลุรู
ไม่ได้ค่อยกินวิตามิน
เออหูไม่ค่อยดีต้องเอาน้ำมันหมีมาหยอดหูคิดว่าตัวเองมีเสน่ห์ที่สุดตรงไหนคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ไม่ไม่เคยคิดว่าตัวเองมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้น
เราคิดว่าก้าว มีเสน่ห์ตรงไหน
มีเสน่ห์ตรงไหนอ่ะ
ตรงปาก
แย่ว่าสายตาแล้วก็ผิวพรรณผิวสวยมาก
ใช่ไหม
confirm เออจริง
จริงเหรอ
เออเป็นคนที่หนังหน้าดีมาก
จริงจริง เฮ้ยมันชมปะวะ
อ่ะแล้วสิ่งที่ก้าวกลัวที่สุดคืออะไร
กลัวหนู
กลัวตรงนี้
เออเหมือนกันเลยอ่ะ
แต่กลัว
ขอ tag ทีนึงดิเออ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
วิธีแก้เผ็ดคนเจ้าชู้ที่ทิ้งเราไปเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
All together is good. I just wonder if you like
ข้อหนึ่งทำตัวโสดค่ะ
เอ้ยเหมือนท้องอะไรสักอย่าง
ก็ดีเพราะว่ามันก็ให้แสดงให้เขาเห็นไงว่าเราก็อยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา
ไม่ถึงถึงเราไม่ทำตัวโสดเราก็โสดแล้วล่ะเพราะว่าเขาหักอกเรามาแล้วอะ อย่างที่สองคือทำตัวเป็นคนสุขภาพดี
ยังไงวะ
ฟันขาวสะอาดตาบ้องแบวกินน้ำครบแปะแก้ม
แบบแค่ไม่เห็นยังไงอ่ะ
ไม่ก็คือเวลาคนที่มันเลิกกันอย่างเงี้ยมันจะทำตัวโทรมอะใช่ปะ
เออ อ๋อแบบกินเหล้าไอ้สูบบุหรี่
เออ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 เราก็ต้องทำตัวให้มันสดใสกระปี้กระเป๋าเขาจะได้เอ๊ะทำไมตอนที่อยู่กับเราทำไมไม่สวยและสุขภาพดีไม่ไม่ดูแบบออร่าอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ อืม นี่ก็มีสมองเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ย
นี่ก็ทุกเทปเอาไว้บ้านเทปนี้ลองเอามาบ้าง
อ่ะข้อสามนะคะก็คือทำทำตัวเป็น working woman งานยุ่งตลอดเวลาน้องก้าวสบายเลยเพราะว่าทำงานเยอะไงเคยอกหักไหมอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ไม่ไม่เคย
แล้วเคยหักอกคนอื่นไหม
ไม่รู้มันไม่ค่อยคุยกับใครอ่ะเป็นคนแบบเหมือนแบบไม่ค่อยมีใครมาจีบด้วยละมั้ง
มีมีมี มี
จริงๆจริง อันนี้จริงๆเฮ้ยจริงๆ
เฮ้
เฮ้ยจริงๆ
เฮ้ย เขาไม่ได้เด็กปัญญาอ่อนเว้ย
เราก็ต้องเค้นไง โอ๊ยอย่าชนหู นั่นไงหูหลุดเลย
แล้วเอาจริงที่ผ่านมาเคยมีแฟนบ้างไหมแบบ puppy love อะไรอย่างเงี้ยแค่จับมือก็ฟินกันแล้วอะ
มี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  มีแบบ puppy love อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบจับมือก็ฟินแล้วนะพี่
จริงฟินแฉะหมดเลย
ข้อสี่คือต้องทำตัวเป็นแม่เสือสาว นั่นนั่นนั่นเป็นแมวยิสวะ
แหม ให้น้องก้าวแบบว่าจิกใส่กล้องหน่อยว่าเฮ้ยวันนี้ฉันเป็นแม่เสือสาวนะจ๊ะ
ไม่เห็นเหมือนเลย
ทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีอย่างเช่นไอ้แฟนเก่าเราที่เจ้าชู้มาปรึกษาเราจีบผู้หญิงคนใหม่คนนึงเราก็บอกว่าไปเลยไปเลยเนี่ยคนนี้น่ารักดีเขาไปเลยเอามันน่ะเออ
เฮ้ย เฮ้ยมันนิสัยไม่ดีปะแค่กล้ามาปรึกษาแฟนเก่าก็หน้านานพอแล้วอะ
พอแล้ว
ทำตัวเป็นสาวแบบสาวแซ่บอะสาวแบบหวานเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอยู่กับเขาก็แบบปากหวานอยู่คน
เออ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 ได้
เออ
นึงก็ปากหวานเขาแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
ก็หวานเหมือนกันเอาให้เอาให้ดีกรีมันเท่ากัน
ใช่เขาจะรู้สึกว่าห่วงห่วงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ส่วนมากเขาจะมีความรู้สึกห่วงก้างเกิดขึ้นแต่ก็สะใจดี
อ่ะข้อถัดมานะคะก็คือทำตัวเป็นสาวตีท้ายครัว
บาปบาปเลยนะเนี่ย
แต่เอาจริงอันนี้ไม่ไม่ค่อยแนะนำเนาะถ้าเกิดคนที่มีแฟนอยู่แล้วเราก็ไม่ควรจะไปยุ่งด้วยไม่ผ่านนะคะไม่ผ่านอันนี้จีบเพื่อนของอีแฟนเก่าเลยโหดว่ะ
มันบาปอ่ะ ใจร้ายมาก
น้องก้าวเคยมีประสบการณ์ไหมแบบว่า
เป็นกันมันดี
เพื่อนกันมันดี
เพื่อนกันมันดี
ต้องเป็นสไปร์ป่ะ
เออสไปนี่ใครก็ได้จะไม่เป็นเพื่อนก็เอาได้
เออ โหดอะ
แล้วพี่แอนนี่
ไม่พี่นี่เดินมาเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีใครเอา เอาเป็นว่าถ้าถ้าสมมุติว่าเคยเป็นแฟนกันมาก่อนนะคะรักมากก็ต้องเกลียดมากเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาคืนเนี่ยก็พอหอมปากหอมคอแล้วน้องก้าวมีอะไรจะบอกกับคุณผู้ชมบ้างไหมถ้าเกิดคนที่มีปัญหาอย่างนี้แบบโอ๊ยโดนทิ้งไปทำไงดี
โดนทิ้งไปก็ทำใจทำตัวว่างๆเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี
พกเออทำตั่วว่างๆ
ตัวว่างๆค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องก้าวจากสไปรท์ฮอร์โมนค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
เอ อ
สปอนเซอร์สุดใจดีค่ะผลิตภัณฑ์สกินอ้อยผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากน้องนะคะ
หูเรา
Natural ค่ะ
ค่ะ
เท่านั้นไม่พอต้องขอขอบคุณนะคะ เตารีดไอน้ำ at home ใช้แล้วแซ่บจริงบ้านฉันมี
เท่านั้นไม่พอนะคะ ต้องขอขอบคุณแฟนคลับที่มานั่งกันด้วย
โอ้เต็ม
แฟนคลับของหญิงแย้เองค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณเอ้ยไม่ใช่ของฉัน
แย่
เห็นหูหนูไหมเห็นหูหนูไหมหูไม่ดีจังเลย คันหูไม่รู้เป็นอะไร
เอาน้ำมันหมอดหมีมาผูไว้
เอาน้ำมันหยอดหมีก็
น้ำไม่น้ำมันหมีหยอดหู
เอาน้ำมันหมีหยอดหูก็ไม่หาย
เออต้องต้องเปลี่ยนเป็นน้ำมันหมูหยอดหมี
หมี เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริง
Oh, you're sweet. It's like a feather song. And you wanna fly. It's time to join us. Oh, you're sweet.